ไปครับเดิน เฮ้ยเราก็เดินสักเลนดิ <laughs> เราเดินสักเลนดิ โอ้โห นะฮะ เขา เดินมาเดินไปเดินกลับไม่ได้ซื้ออะไรเดินไปเดินมาทำไม
เดินมาสำรวจก่อน
ใช่เดินมาสำรวจก่อนเนี่ยแล้ววันจันทร์ก็โดนจะใช้งานนะแม่บอกให้มาซื้อเกาลัดแล้ว <laughs> นะฮะอันนี้บทส่วนหนึ่งของงานกาชาดนะเดี๋ยวผมนี่ให้
หาเรื่องผมเหรอ หาเรื่องผมเหรอ
เฮ้ยใจเย็นดิ
เนี่ยกูหาเรื่องงานเลย
ในบ้านเมืองที่ไม่สงบต่างคนต่างมาดูที่งานวัดโอเคครับสวัสดีเด้อนะครับอยู่ผมราชาเด็กเนิร์ดวันนี้เราจะพาไปดู งานกาชาดของปี 2566 เป็นไงบ้าง ไปดูเลยครับ โอเคครับเข้าข้างในนะครับบรรยากาศคล้ายๆงานประตูเปียบเลยนะ เออ เพลงเข้าแน่ๆลิขสิทธิ์โดนอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวก็จะหาว่าพี่เป็นบ้า
เออ เฮ้ย โอเคครับขณะนี้เราเข้าสู่ นะฮะ ในงานแล้วนะครับเราก็จะเดินเรื่อยๆนะ
กูเห็นไหม โอ้ย อย่านะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วอยู่นู่นอ่ะ
หยุดนะหยุดมันเดินเอา
เออฮะ <laughs> อะไรนะ ตอนนี้เราก็เดินมาอยู่เบื้องหลังยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยไอ้เหี้ย ปีที่แล้วก็ไม่เดินมานะ
ข้างใน ก็มีเหรอ
เออ
อ๋อมันจะรถ
<laughs>
มันหนัก
ไปครับเดิน เฮ้ยเราก็เดินสักเลนดิ <laughs> เราเดินสักเลนดิ โอ้โห นะครับก็จะมีร้านประมาณนี้นะ
ก็ตามอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ดิ
ก็ถามแล้วใช่ไหมไม่ตอบมาเรื่องกับผู้ชาย
เราก็เดินกลับมา อ๋อ
ขนมครก
ตอนนี้ก็เดินมานะ เขา เดินมาเดินไปเดินกลับไม่ได้ซื้ออะไรเดินไปเดินมาทำไม
เดินมาสำรวจก่อน
ใช่เดินมาสำรวจก่อนเนี่ยแล้ววันจันทร์ก็โดนจะใช้งานนะแม่บอกให้มาซื้อเกาลัดแล้ว <laughs> แม่เขาลืมให้ตังมาวันนี้ไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่ต้องซื้อ
เฮ้ยขอตังค์แม่เหรอ
แม่ชูชอบไม่พี่ชอบกินเกาลัดมากเลยเอาจริง เออเห็นงานมีงานแถวนี้ต้องซื้ออ่ะ ใช่
ทำไมเห็นงานต้องซื้อ
ผมก็ชอบกินนะแต่แม่งแพงไอ้เหี้ย
ก็ไม่รู้ แม่กูก็ชอบ น้องสาวกูก็ชอบกินกัน
ผมชอบกินนะแต่แม่งก็เสือกแพง
แต่ กูก็ไม่กินเออจริงมันแพง
ไม่ซื้อไหมหรือเลี้ยง
รู้สึกว่าโลละ120แล้วตอนเนี้ย
คุณเลี้ยงไปเลี้ยง
ไม่ก็โลละ 200
ไม่ไม่กูเอาจริงด้วย
เออ ไปไหนอ่ะ
กูพูดเล่นไงกูพูดเล่นไง
<laughs>
กูเล่นไงพูดเล่นไง
เออ
คิดอะไรเยอะอุ้ย
อืม เออไม่มีอะไรอ่ะมันเพิ่งวันแรกอ่ะเราก็มาเรามาตั้งแต่วันแรกเราจะรีบกันทำไมวะ
ไม่รู้อีสาน
เออ
บัวจางยองเยอะอาจารย์
เออ
จานมันจะได้กลับด้วย
รางวัลใหญ่ใส่ในบ่อมัจฉากาชาดทุกวันนะคะ เวลา 16 นาฬิกา
เราก็เดินนะฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานกาชาดนะ
ในวันนี้ ขออนุญาตนะคะเป็นรางวัลแรกก่อนค่ะขอท่านนายกเหล่าการองนายกเหล่ากาชาดได้โชว์รางวัลนะคะวันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจสำนักงาน
เดี๋ยวผมนี่ให้
หาเรื่องผมเหรอหาเรื่อง
ประชาสัมพันธ์
เฮ้ยใจเย็นดิ
ผมเหรอ อยากกูหาเรื่องงานหาเลย
นะคะ
เราเลี้ยวไปยัง
ยัง
อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งใครอยากเข้าก็อยากเข้ามาก็ทางเข้ามาทางนี้ได้มันเข้าได้หลายทางเนาะ ทางนู้นก็เข้าได้ทางนี้ก็เข้าได้นะ โอเคครับก็สำหรับงานกาชาดนะครับก็จะจัดขึ้นในวันที่โอ้ยกูกำลังจะจบคลิปอยู่ <laughs> สำหรับงานกาชาดนะครับก็จะมาวันที่ 18 ถึง 27 สิงหาคมนี้นะครับที่ศูนย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแถวไหนก็ไม่รู้แหละนั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ